สวัสดีครับ เลาะเป็นเลาะมาแล้วพี่น้องนะครับ เลาะเป็นเลาะ channel นะครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเลาะทั้งอำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ อยู่บ้านคำสร้างบ่อเด้เนาะ
บ้านดอนดูค่ะ
ฮะ
บ้านดอนดู
เอ้าข้ามถนนมาเป็นดอนดูแล้ว
ค่ะ แม่นค่ะ
<laughs> เดี๋ยว <laughs> บ้านหมอทุนอยู่คำสร้างบ่อ
แม่น
อันนี้ข้ามถนนมาเป็นดอนดูโอ้
ค่ะ
ผิดบ้านอีกแล้วพี่น้องนะครับ บ้านดอนดู
บ้านดอน
ตำบล
ตำบลน้ำปีก
ตำบลน้ำปีก เออ ตำบลเดียวกันอยู่เนาะ อำเภอ
อำเภอเมืองอำนาจเจริญค่ะ
จังหวัด อำนาจเจริญนะครับ พี่น้องนะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งควายดอนนะครับ พี่น้อง ควายเผือก ควายเผือกนะครับ พี่น้องนะครับ นี่ก็เป็นคอกบ้านๆนะครับ แต่ว่ามันเป็นควายเผือกเบิดคอกเลยนะครับ เบิดตระกูลเลยนะครับ ตอนนี้เหลือหนึ่ง สอง สาม สี่ เหลือหกโตนะครับ อยู่กับเจ้าของควายพอดีนะครับ คุณแม่
แม่อำพร
แม่อำพร แม่อำพรบ้านดอนดูเนาะ
แม่นค่ะ
เลี้ยงควายมาจักปีละแม่
โอ้ เลี้ยงควายมาบ่แม่นเป็น 10 ปี 20 ปีแล้วบ่
โอ้ เป็น 20 ปี 10 ปี 20 ปี
แม่น
โอ้
ควายคอกควายหลัก
ฮะ
ควายนี่ควายคอกควายหลัก ควายตะพ่อตะแม่
โอ้ เลี้ยงมาแต่พ่อแต่แม่พุ่นแม่นบ่ มันก็เป็น แม่น ควายดอนจังซี่เบิดเลยบ่
แม่นค่ะ
โอ้ มันเป็นไอ้นี่มันเนาะ มันเป็นนำ เขาเรียกว่าพันธุกรรมมันเนาะ
แม่น สมดำก็ออกมาดอน
พ่อดำก็ออกมาดอน
แม่น
โอ้ สมพ่อดำเด้พี่น้อง แต่ลูกก็ออกมาดอนนะครับ มีอยู่บ่พ่อดำแล้วออกมาดอนตอนนี้ยังเหลืออยู่บ่นี่
ก็ยังค่ะ นี่ตัวนั้น
นี่บ่ ตัวน้อยๆนั่นบ่
แม่นค่ะ
โอ้ เลาะเล่นนะ จักเดือนนั่นน่ะวิ่งไปพุ่นน่ะ
ตัวน้อยๆ 3 เดือนละค่ะ
3 เดือน
3 เดือนกว่าๆนี่ละ
โอ้ 3 เดือนกว่านะครับเนี่ย ใส่ละแม่มัน แม่มันโต
นั่นนั่นค่ะกินหญ้าอยู่นั่นค่ะ
โอ้ ตัวนี้บ่ โอ้ ตะกี้น่ะเลี้ยงควาย ควายดอนนี่ แม่ใหญ่มันเลยอีหลีกะดอนแม่นบ่
แม่น
จักปีละแม่ใหญ่มัน
อุ้ย หลายเด้
ยังอยู่อยู่บ่
บ่ค่ะ ขายละ
โอ้ ขายไปแล้วบ่
แม่น
แล้วที่เหลือก็เป็น แสดงว่าเป็นลูก
เป็นลูก
เป็นหลานแม่ใหญ่หมดเลย
มีแต่ลูกตะหลานมัน ตะลูกตะหลานมัน
เป็นลูกเป็นหลานมัน
เป็นลูกเป็นหลาน
เป็นลูก นั่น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  ตัวนั่น นั่นตัว
นั่นนั่นน่ะ ตัว
เขายาวๆอันแหม
ตัวเขายาวๆนั่นก็เป็นแม่ม้วนนี่
เป็นแม่
เป็นแม่ตัวแน่น
โอ้ เป็นแม่ม้วนนี่บ่
แม่นค่ะ
แม่ตัวนั่นเนาะ นั่นเนาะ
แม่น
จักปีแล้วครับนั่น เขาคือคักแท้
บ่แม่นเป็น 10 แล้วบ่
10 กว่า
10 กว่าๆนี่ละ โอ้ 10 เท่าใดล่ะ 11 12 อยู่บ่
11 12 ปี ให้ลูกจักโตแล้วนั่น
ได้ลูกจักโต สี่ห้าโตแล้วบ่
สี่ห้าโต
สี่ห้าโตนี่ค่ะโตหกอยู่ในท้องนี่แหละค่ะ
อัน ควายนี่มันเริ่มผสมได้ตอนอายุเท่าใด
ควายอยู่นี่มันสิ 2 ปีกว่า
ผสม 2 ปีกว่าก็สมได้บ่
แม่น
เขาเจ้าคือว่า 3 ปีจังสมได้ควาย
กับ 2 ปีกว่าก็เริ่มสมเลย มันเริ่มอยากขึ้นเทื่อนึงแล้วนะ
โอ้
2 ปีกว่านี่ 3 ปีเฮาก็จังให้มันทับก็ได้
แต่ว่าหลักๆ นี่ก็คือ 3 ปีแม่นบ่ควายจังเริ่มสมได้แม่นบ่
แม่น แม่นจ้ะ
ลางโตเขาเจ้าว่า 4 ปี
โอ้
มันก็
แต่ว่าอยู่นี่คือจังบ่ถึง
โดนโพดเนาะ บ่ถึงแม่นบ่
บ่ถึง
โอ้ มันเป็นนำระบบสมบูรณ์ ระบบสืบพันธุ์มันซื่อๆ ดอกนั่น มันบ่สมบูรณ์ มันก็โดนขึ้นนะครับนี่ เลี้ยงจังใดคือได้มีแต่โตพีๆ อ้วนๆ ทั้งนั้นเลย
ปล่อยนำท่งโลด
ฮะ ปล่อยมันเล็มหญ้านำท่งเลย
แม่น ปล่อยปล่อยเล็มหญ้านำท่ง
บ่ได้มี หัวอาหารตัว ป๊าด นี่ๆๆ ควาย คันสิเลี้ยงควายต้องมีปักแนวนี้เนาะ ให้มันเล่นเนาะ มันมักแนวนี้ ขนาดสิเอาเข้าคอกอยู่แล้วเด้ มันยังมานอนปักนอนตมจังซี่นะครับนี่ ตัวนี้นี่ ตัวนี้เป็นควายซื้อบ่ หรือควาย
ตัวนี้ควายซื้อมา
โอ้ ตัวนี้ซื้อมา
ซื้อมา
เอ้า ปาฏิหาริย์ไหมพี่น้อง ควายดอนกลายเป็นควายดำ <laughs> ตัวนี้ซื้อมาบ่
แม่น
โอ้ เป็นหยังคือได้ไปซื้อมาอีกล่ะ
ตัวนี้ซื้อมา
ของเฮาก็จังก็หลายเติบอยู่
<laughs> ก็ลูกหลานเขาอยากได้อีกก็เลยซื้ออีก
ลูกหลานอยากได้อีก หลายปานใดแม่นี่
แม่นี่ซื้อมา 70,000
70,000 มันท้องบ่
70,000 มันท้องแล้วก็มีลูกติดมานำ
โอ้ มีลูกมานำ ใส่ลูกมัน
นั่น
ลูกมันตัวนั้นบ่นั่น
แม่น
อ๋อ ลูกมันพอปีบ่นั่น
ลูกมันบ่ทันได้พอปีเด้
บ่ทันพอปี
7 เดือนนี่ละ
7 เดือน ซื้อมาโดนแล้วบ่นี่ 70,000 นี่
ซื้อมาได้ 3 เดือนนั่นล่ะ
โอ้ นี่ๆ พี่น้อง อันนี้ลูกมัน กับแม่มันนอนอยู่นี่ เพิ่นว่าท้องแล้วนี่ ตัวนี้ท้องตัวใดนี่
ท้องบิ๊กเมืองไทย
บิ๊กเมืองไทยขามใหญ่
แม่น
อ๋อ ผมไปถ่ายคลิปมาหว่าง 2-3 อาทิตย์ที่แล้วนะ บิ๊กเมืองไทยอยู่ควายงามขามใหญ่นั่น
แม่น
โอ้ นี่ซื้อมาแต่เพิ่นเลยบ่นี่
แม่น
โอ้ ซื้อมาจากคอกเพิ่นเลย
แม่น เพิ่นเอามาส่งเลย
เออ เพิ่นมาส่งเลย 70,000 นี่ สองตัวนี่พี่น้องนี่ ผู้ใดว่าควายบ่เป็นราคา เบิ่งเอาเด้อ คันงาม คันพีคันงามมันเป็นราคาเบิดเนาะ นี่
อ้วนละดี พีละงาม
อ้วนละดี พีละงาม <laughs> อ้วนละดี พีละงาม เคล็ดลับง่ายๆ ก็คือปล่อย
ปล่อยท่งนำท่งโลดปล่อยเล็มหญ้าตามสบาย
ปล่อยนำท่งเลย โอ้ ปล่อยนำท่งเลย แม่น พี่น้องนะครับ นี่ หลายโตอยู่เลย อัน คือช่วงนี้นั่น ราคาควายเป็นจังใด
ก็บ่ฮู้คือกันอยู่นี่ ฮู้แต่ว่าเลี้ยงต้องเลี้ยง
โอ้ ต้องเลี้ยงบ่ บ่ว่าที่ขายไปนั่นไหม
ขายไปก็จั่งใด
ไวๆ นี่ได้ขายไปแน่บ่
ก็ขายโคมหนึ่งหว่าง 2-3 เดือนนี่ล่ะ
โอ้ ขายหว่าง 2-3 เดือน
แม่น
เป็นควาย
เป็นควายเผือกเบิด
เป็นควายดอนเบิดเลย ควายเผือกเบิดเลย อันตัวผู้หรือตัวเมียขายไป
ผู้หนึ่งเมียหนึ่ง
ผู้หนึ่งเมียหนึ่ง อายุเท่าไหร่ตอนขาย
ตอนขายอันเท่าใดเนาะ ก็สิ 7-8 เดือนนี่ล่ะ
7-8 เดือน โอ้ แม่น หย่านมแล้ว
แม่น เริ่ม โอ้ ออกนมแล้ว
บ่
เออ
ออกนมแล้ว ขายไปหลายปานใดสองตัว
ขายไป 5-6 หมื่นนี่ล่ะ
โอ้ 5-6 หมื่น สองตัว 5-6 หมื่น
แม่น 5-6 หมื่นนี่ล่ะ
แม่นลูกตัวนี้บ่นี่
แม่น
แม่นลูกตัวนี้เนาะ
แม่น
กับลูกตัวนี้แม่นบ่
กับลูกตัวนี้ขายไป
นี่ กับลูกตัวนี้พี่น้องนี่นะครับ แม่น นี่กับควายดอนเด้อพี่น้อง แต่ว่ามันลง <laughs> ขี้โคลนนะครับ มันก็เลยกลายเป็นสีดำแนวนี้นะครับ จริงๆ เป็นควายดอน ที่มานะครับ ที่มาเนี่ยนะครับ ก็คือได้ข่าวมาว่า ควายคอกบ้านๆ อยู่นี่นะครับ บัดตานี้แม่ลาวขายไป ขายไปมันได้แชมป์บ่แม่
แม่น
มันได้แชมป์
ว่าได้แชมป์อยู่อุบลว่าซั่น
ได้แชมป์อยู่อุบล เป็น แม่น เป็นควาย
ควายเถิก
ควายเถิกบ่
ควายเถิก
โอ้
ควายผู้
ควายเถิกสี ควายดอนนี่นะ
ควายดอนนี่ล่ะ
มันได้แชมป์อยู่ ได้ปีใดนี่
ได้ปีใดเนาะ บาดนี้จำบ่ได้
ได้โดนแล้วบ่
ได้ 3 ปีแล้วบ่
โอ้ ได้ 3 ปีแล้ว
3 ปี
เขาขายไปหลายบ่ตอนนั้น
ตอนนั้นควายก็แพงอยู่เด้ ตอนนั้น 3 ปีหรือบ่ทันได้ถึงนี่ล่ะ เพราะว่าตอนนั้นควายกำลังสิเริ่มแล่น
เออ เออ
เพราะว่าเพิ่นมาซื้อนำตน ขายไปโคมหนึ่ง เพิ่นเอาไปโคมหนึ่ง
โคมหนึ่งนี่แม่ลูกแม่นบ่
แม่หนึ่งผู้หนึ่งเพิ่นเอาไปนำน่ะ
โอ้ ก็คือจะแม่นสอง
แม่น
ลูกสองตัวนี่มั้งนี่
ส่วนมากตัวนั้นมันสิออกเป็นตัวผู้
บ่
แม่น มันหัวก็มาได้ตัวแม่สองตัวนี่
โอ้
แต่ว่าตัวนี้เป็นแต่ตัวแม่เบิด ออกยามใดก็เป็น
ลูกตัวนี้แม่นบ่ที่ขายไปได้แชมป์
แม่น ลูกตัวนี้
ไปประกวดได้แชมป์แม่นบ่
แม่น
จักสนามใดเด้อ เพิ่นก็บ่ฮู้คือกัน
ก็บ่ฮู้คือกัน แต่ว่าอันก็แนวบ่ค่อยได้อันนี้เนาะ เจ้าของก็เลี้ยงควายอันนี้ก็บ่ได้ถามเพิ่น แต่ว่าเพิ่นหั่นบอกว่าควายโทรมาว่าควายได้แชมป์ เพิ่นว่าจั่งซี้
โอ้ คนซื้อไปแม่นบ่
แม่น
ลูกแม่นี้เลยบ่ที่ได้แชมป์
แม่น ลูกแม่นี่ล่ะ แต่ว่าตัวผู้นั่นเอาไปสมบักพายงาม
โอ้ โตได้แชมป์แม่นบ่
แม่น ลูกพายงาม
ลูกพายงามกับแม่นี่
กับแม่นี่ล่ะนี่
แต่ว่าแชมป์สนามใดนี่ก็คือแม่ลาวก็บ่ฮู้คือกัน เพราะว่า
<laughs>
เขาโทรมาบอกซื่อๆ โทรมาบอกเฮาโดยตรงเลยบ่แม่
แม่น เพิ่นโทรมาบอกเลย
เขามาซื้อนี่เขามา
ผู้ที่เพิ่นซื้อไปน่ะ
เขามาหาเฮาเองเลยบ่แม่
แม่น สิเพิ่นมาซื้อ เพิ่นก็มาซื้ออยู่นี่เลย บาดนี้ เพิ่นเอาไปเลี้ยง บาดนี้เพิ่นก็มันได้แชมป์ เพิ่นก็เลยโทรมาเว้าให้ฟัง
อ๋อ แต่แน่ๆ คือเป็นลูกตัวนี้แน่นอน
ที่แน่ๆ คือลูกตัวนี้
ขายโคม
มันส่งลูกดีดี ควายตัวนี้ ลูกมันสิใหญ่ท่วมมันเบิด
โอ้ ขายโคมหนึ่งก็คือว่าสองตัวพี่น้อง
แม่น
ก็คือตัวนี้เป็นตัวถึก แล้วก็ลูกตัวนี้เป็นตัวเมีย มันขายไปตอนนั้นแม่นบ่
แม่น
ลูกตัวเห็นก้นนั่นนะครับพี่น้องนะครับ แต่ว่า ที่พามาเบิ่งก็คือคอกควายบ้านๆ แต่ว่าส่งลูกชนะสนามประกวดได้ก็บ่ธรรมดาเนาะ แล้วควายอยู่นี่นะผสมหลอดหรือผสมโตส่วนมาก
ส่วนมากสิผสมโต
ผสมโตบ่
แม่น
โอ้
สิผสมโต
เป็นควายสีดำบ่หรือควาย
ควายดำเนี่ย
เอาควายดำมาสมออกเผือกเบิด
แม่น
ออกดอนเบิด
ออกเผือกเบิด แม่น คือจั่งควายงามจั่งซี้ก็เป็นควายดำ
พันธุกรรมมันดีเนาะ
แต่ว่าก็มาเป็นดอน
เออ ก็มาเป็นดอนจั่งซี้เนาะ
แม่น
พ่อดำเบิดเนาะ
แม่น
พาไปเบิ่งตัวนี้เนี่ยไป นี่ โตส่งลูกได้แชมป์สนามประกวดพี่น้องนะครับ อายุประมาณเท่าใดล่ะนี่
จักปีเนาะบาดนี้
ประมาณ 10 นี่ละมั้งเนาะ ประมาณนี้เบิ่งทรงเนาะ
บ่ทันได้พอ 10
บ่ มันน่าจะเป็นน้องตัวนั้นหลายเติบเนาะ
แม่น มันเป็นลูกตัวนั้นเด้อ
อ๋อ เป็นลูกเลยบ่
แม่น
โอ้
อีนี่มันเป็นลูกอีนั่นมานี่
โอ้ มันเป็นลูกตัวนั้น คิดว่ามันเป็นน้องกัน
ย่อยอ
คิดว่าเป็นลูกแม่ใหญ่ บ่แม่นตัวนี้เนาะนี่ พามาเบิ่งคอกควายดอนนะครับ ผู้ซื้อไปเขาว่า โทรมาบอกว่าได้แชมป์อยู่ ซื้อไปแต่อายุยังน้อย เขาก็ไปเลี้ยง
แม่น เพิ่นไปเลี้ยงอยู่ประมาณปีหนึ่งนี่ล่ะเนาะ
ครับนี่ ไปใส่ละน้อยๆ เมื่อกี้นี่เห็นน้อยๆ อยู่ตัวหนึ่ง กะว่าสิมาซื้อ
พุ่น
ควายน้อยเพิ่นนั่นล่ะพี่น้อง ไปใส่ล่ะ
พุ่น
พุ่นบ่ จักเดือนนั่น
เลี้ยงไปอัน 3 เดือนนี่ล่ะ
3 เดือน
กว่าๆ นี่ล่ะ
3 เดือนกว่า แต่เป็นลูกตัวนู่นเนาะ ลูก เป็นน้องตัวนี้ ว่าซั่นซะ
แม่น
แม่นบ่ แม่นบ่ ตัวนั้นเป็นน้องตัวนี้แม่นบ่
ตัวนั้น ตัวใด
นั่น นั่น ตัวนี้น้อย 3 เดือนนั่นไหม
ตัวลูกตัวนี้แล้ว
โอ้ เป็นลูกตัวนี้
เป็นแม่น เป็นลูกตัวนี้
โอ้ เป็นลูกตัวนี้เลย
แม่น
มา พามาเบิ่งหน่อย มีแววแนวสิเว้านำนี่ไหม เอา คือไปตำเขาแนวนั้น ดื้อคัก มาแล้ว มาแล้ว 3 เดือนนี่ ยา จักเดือนจับยานม
จัก ก็ตามสบายโลด
ตามสบายเลย โอ้ บ่ได้กินหัวอาหาร บ่ได้กิน
บ่ได้กินหัวอาหาร บ่ได้กินฮำ กินแต่หญ้า
หลักๆ ก็คือนี่ล่ะ กินหญ้าจังซี่ล่ะ ปล่อยแปลง ปล่อยนานะครับนี่ ให้เพิ่น 8,000 เลยพี่น้องนี่ ว่าสิเอากลับอุบลนำนี่อีก 2 เดือนนี่ 5 เดือนเอากลับเลย ขายบ่ 8,000
โอ้ บ่ทันได้ว่า
หมอทูนก็อยากได้เด้ หมอทูนผมจะเอาตัวนี้แหละ พากันโสอยู่ได้เดี๋ยวนี้นะ บางทีละควาย 3 เดือนพี่น้องนะครับนี่ ขายแม่นบ่ เลี้ยงอยู่นี่
ฮะ
ขายอยู่แม่นบ่อยู่นี่
ขาย แต่ว่าสิขาย คันได้อันนี้ขายเบิด
โอ้ คันได้ราคาขายเบิด
ได้ราคาขายเบิด
บ่ ฟังเด้อทูน ได้ราคาขายเบิด เอาให้ทันเด้อเจ้าเด้อ ขายไปบางสองตัว ขายไปบางไวๆ นี่สองตัว หมอทูนว่าให้งามว่าซั่น
งาม
เอาบ่ทัน บ่ฮู้เรื่องเลยหมอทูนว่า
บ่ได้
กินแต่หญ้าอย่างเดียวนะครับพี่น้อง
กินแต่หญ้า
เบิ่งติล่ะ บ่น่าเชื่อเนาะ มันเลี้ยงง่าย มันเล็มหมดมื้อเลยบ่ ยามเฮาปล่อยไป
แม่น หน้าแล้งนี่สิปล่อยนาเลย หน้าแล้งสิบ่ผูกเชือกจักโตเลย ปล่อยรั่ว ยามมื้อแลงไปไล่เอาเทื่อเดียวโลด
พามาเบิ่งพันธุกรรมนะครับ เป็นงัวดอน เป็นงัวเผือก เป็นควายดอน เป็นควายเผือกพี่น้องนะครับ นี่ก็ 10 กว่าปีแล้วนะครับ นี่ แม่มันดอนนะครับ ผสมตัวผู้เป็นควายดำ มันก็ออกมาดอนเบิดนะครับ นี่ 10 กว่าปีแล้วนะครับ นี่ท้องบ่นี่
ท้อง
ออกเดือนใดนี่
สิออกเดือน
ใกล้แล้วมั้งนี่ ท้อง
ใกล้แล้ว นี่ละต้นเดือนพฤศจิกานี่
โอ้ ท้องก็มีทุน ตัวนั้นก็ขายเด้อ เอาให้ทันเด้อเจ้าเด้อ
ท้องเบิดทุกโต
โอ้ คุบให้ทันเด้อเจ้าเด้อ ตัวนี้ บ่ฮู้ละ เห็นเอาตัวไว้ เอาตัวนี่ เอาตัวเห็นนี่
อันนี้เดี๋ยวผมถ่ารับซื้อกับน้องชายก็ได้
ซื้อแล้วส่งข่าวอ้ายหน่อยเด้อ
ฮู้ราคาเพิ่นขายกันแล้วนะ
มึงหาร
ไว้บรรหารเนาะ บรรหารบ่ได้เป็นผู้เลี้ยงเนาะ
ฮู้ราคาขายแล้วแม่นบ่ทุน กำไรจักพัน อันเบียร์จักลังก็สิขาย
กำไรดอกเลี้ยงเบียร์มันบ่
หักคอเอาเลยแม่นบ่ โอ้ย นี่ล่ะพี่น้อง ก็เป็นคอกควายบ้านๆ นะครับ แต่ว่าส่งพันธุกรรมเป็นแชมป์สนามประกวดได้นะครับ ก็เป็นแชมป์สนามจังหวัดนี่แหละพี่น้องนะครับ ก็นี่ละลูกตัวนี้ละแม่ละว่านะครับ พามาเบิ่งการเลี้ยง เลี้ยงก็บ่ได้ยากเนาะ ควายนี่ขอให้มีปักเนาะ
แม่น
มีปักมีสระน้ำเล่นนะครับ คือจังซั่นนั่น สิเข้านอนแล้วยังไปลงขี้โคลนอีกเด้บัดนี้ เอาตึบนั่น
ข้อดีของมันนอนโคลนนี่คือยุงบ่กินนะครับ
โอ้ แม่น มันกินบ่ได้เนาะ
มันหนาเด้
มันหนาเนาะ มันกัดบ่ได้เนาะ
มันกัดบ่ได้
คือมันเป็นการหลบยุงหลบหิน
โอ้ ดีดีนี่ มันก็ฮู้จักเอาตัวรอดของมันอยู่นะครับ เอาจังซี่ซะ เอา แม่นี่ก็บ่เว้าบ่ราคา
แม่นี่ติ
หืม เว้าราคาให้พี่น้องเขาฟังแหน่ เกิด โอ้ ควายดอนเบิดตระกูล เอาไปมันก็สิให้ลูกดอน เกิดเขาอยากได้นี่ เอาเฮ็ดจังได บ่ขาย
บ่ทันได้ว่า
บ่ทันได้ว่า ขายแต่ลูกมันนั่นนะครับ ลูก
แม่น
เอาจังซี่
คันว่าขายนี่คือโทรเอิ้นใส่คน เออ สิขายควายแล้ว มื้ออื่นไปแล้ว
จังซั่นเลยบ่
เออ แม่น
เอาเบอร์โทรมาเบิ่ง เบอร์โทร เบอร์โทรมีบ่
มี
เอาเบอร์โทรเบอร์ใด
093
093
6626
6626
121
121 เด้อ โทรมาคุย โทรมาจีบเอาเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ก็คือ
ขาย ขายปั๊บ
เออ อยู่ข้างบ้านติดกันก็บ่ทันฮู้ข่าวแม่นบ่ทุนเอา เอา ขอบคุณหลายๆ บ่มีหยังหลาย พามาเบิ่งควายดอนเบิดคอกซื่อๆ นะครับ แล้วก็เป็นคอกควายบ้านๆ แต่ส่งพันธุกรรมระดับแชมป์สนามประกวดได้นะครับ ก็สิพันธุกรรมดีเติบตั๊วเนาะ เพราะว่าพ่อเอามานั่นเป็นควายดำเบิด แต่ลูกออกมาก็เป็นลูกดอนเบิดจังซี่เนาะ แสดงมันรักษาพันธุกรรม รักษายีนของมันดีอยู่นะครับ ขอบคุณหลายๆ นะครับ พี่น้องนะครับ ก็ยังอยู่ที่อำนาจเจริญอยู่นะครับ อยู่ที่น้ำปลีกนะครับ แต่ว่าอยู่บ้านดอนดูนะครับ เมื่อกี้อยู่บ้านคำสั่งบ่อ ข้ามถนนมาคนละฟาก เป็นคนละบ้านเลย <laughs> ขอบคุณหลายๆ ครับแม่ ขอบคุณหลายๆ นะครับ นี่ ขอบคุณพี่น้องเด้อนะครับ ที่ติดตามเป็นกำลังใจนะครับ พบกันคลิปใหม่นะครับ สวัสดีครับ